นะครับ2020ครับวันนี้ก็ มาอยู่ที่คอกวัวนะครับของเรานะครับตอนเย็นๆนะครับนี่ วัวของเรา ก็ทยอยเข้าคอกนะครับทยอยเข้าคอกเพราะว่าเขากินหญ้า กินหญ้าเสร็จแล้วนะครับกินหญ้าเสร็จแล้วนี่ พรุ่งนี้นะครับผมก็มาแจ้งนะครับมาแจ้งให้ FC นะครับ และเพื่อนๆที่ติดตามผมนะครับก็ มาแจ้งว่านะครับ ผมได้ปล่อยนะครับเด็กๆนะครับให้พ่อค้านะครับ แล้วนะครับ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้พ่อค้าก็จะมาเอานะพรุ่งนี้พ่อค้าก็จะมาเอา เอาไปเลี้ยงต่อนะครับเอาไปเลี้ยงต่อ ที่ผมปล่อยก็คือผมไม่มีเวลานะครับผมไม่มีเวลา ไม่มีเวลาเข้าสวนนะครับไม่มีเวลาเข้าสวน ก็ เนี่ยครับ นี่เราก็อยากทำลำไยนะครับนี่ทำลำไยมีสวนนะครับมีสวนก็อยากทำลำไยอยากเข้าสวนทำไร่ทำนานะครับ เลี้ยงเด็กๆด้วยก็ไม่ไหวนะครับคนเดียวนะครับแม่ก็แก่แล้วนะครับแม่ก็แก่แล้วก็เลย เราปรึกษากันนะครับปรึกษาแม่ปรึกษาพี่สาวนะครับปรึกษาพี่ชายนะครับ ว่าถ้า มันหนักเกินนะครับหนักเกินไม่ไหวก็ ปล่อยนะครับปล่อยนะครับเอาไว้โอกาสหน้าถ้าเราพร้อมนะครับเราค่อยหามาเลี้ยงใหม่นะครับนี่ก็ พรุ่งนี้ 10 โมงนะครับ 10 โมง พ่อค้าเขาก็จะมาเอานะครับเอาไปเลี้ยงต่อนะครับ ไปอยู่ที่ดีนะครับอาหารอุดมสมบูรณ์นะครับนี่ เพราะว่าพ่อค้าคนนั้นเขาก็บอกว่าเขามีหญ้าเยอะมากนะครับเขาปลูกหญ้าเยอะนะครับ ก็จะไปปล่อย เด็กๆให้เล็มหญ้าในสวนนะครับในแปลงหญ้าเขานะครับ คืนนี้น้องก็จะอยู่กับเราอีกหนึ่งคืนนะครับอีกเราอีกหนึ่งคืน ราคานะครับราคานี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับราคาไม่ต้องพูดถึง ราคาแย่มากนะครับราคาแย่มากนะครับ ไม่ได้ อะไรเลยนะครับนี่ เขากินหญ้าอิ่มแล้วเขาก็เข้าคอกนะครับ คอกใครคอกมันครับไม่ต้องบอกนะครับ ไม่ต้องบอกน้องเขาจะเข้าคอกของเขาเองนะครับ ไม่ต้องบอกเลยนะครับ แม่ลูกนะครับเข้าของเขาเองนะครับ ก็ รู้สึก น้อยใจนะครับน้อยใจเสียใจนะครับ เขาเป็นสัตว์ใหญ่นะครับเขาเป็นสัตว์ใหญ่ ความผูกพันความรักนะครับ 3-4 ปีแล้วนะครับที่เลี้ยงมานะครับที่เลี้ยงกันมาที่อยู่ด้วยกันมาก็ ความผูกพันนะครับความผูกพัน ก็ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับไม่รู้จะพูดยังไงก็ นี่ก็อยู่กับลูกเขานะครับอยู่กับลูกเขา เดี๋ยวแม่นี่เขาเข้ามากินฟางเฉยๆนะเดี๋ยวเขาก็ออกไปนะครับ ก็ มาเก็บภาพนะครับบรรยากาศนะครับ เด็กๆนะครับเด็กๆให้ FC ได้ดูนะครับที่ติดตามผมในการเลี้ยงวัวแบบบ้านๆนะครับลดต้นทุนนะครับ ก็คือ ผมไปต่อไม่ได้จริงๆเพราะว่างานผมเยอะนะครับงานสวนผมเยอะนะครับถ้าจะจ้างก็ ค่าใช้จ่ายสูงมากนะครับถ้าเราทำเองบ้างจ้างบ้าง ก็ไหวนะครับทำเองบ้างจ้างบ้างนะครับก็ไหวอยู่นะครับถ้าจะให้จ้าง ทุกอย่างนะครับก็ไม่ไหวนะครับต้นทุนก็สูงนะครับเกษตรนะครับ เกษตร ต้นทุนสูงนะครับเวลาขายก็ กำไรน้อยนะครับกำไรน้อย แล้วก็วัวเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีราคานะครับไม่ค่อยมีราคา นะครับ ลงทุน ไป ขนาดผมลงทุนแบบ บ้านๆแล้วนะครับทุนน้อยจริงๆนะครับก็ยังมีค่าใช้จ่ายที่แบบ ก็ยังแบบถ้าเรายังเลี้ยงต่อก็คงจะไม่ไหวนะครับคงจะไม่ไหว คงจะไม่ไหว เพราะราคาน้องเขา ไม่สูงนะครับนี่เราก็เลยต้อง ตัดใจนะครับตัดใจให้น้องเขาไปอยู่กับเจ้าใหม่นะครับเจ้าใหม่คนที่เขาพร้อมนะครับคนที่เขาพร้อม เราก็ หันหน้าเข้าเกษตรนะครับอย่างเต็มตัวนะครับ ถึงเราจะไม่เก่งนะครับถึงเราจะทำเกษตรไม่เก่งแต่ก็ เราจะได้มีเวลานะครับ คอยดู พืชผักพืชผลของเรานะครับที่เราปลูกไว้นะครับนี่ที่เราปลูกไว้ได้ เต็มที่นะครับเต็มที่ จะประมาณนี้ครับ ของแต่ละวันนะครับของผมนะครับ ต่อไปก็ พอน้องๆออกไปแล้วนะครับก็ เป็นช่วง เก็บลำไยพอดีนะครับเก็บลำไยพอดีเราก็จะได้ไม่พะวงหน้าพะวงหลังนะครับ ก็คือเราก็เก็บลำไยนะครับเก็บลำไย แล้วก็ หลังจากนี้ก็คงจะยาวเลยนะครับงานสวนนะครับเก็บเสร็จแล้วก็ แต่งกิ่ง แล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำ พ่นยาอะไรเงี้ยครับ ยิงยาวเลยนะครับหลังจากที่เราเก็บผลผลิตนะครับเพราะว่าเราต้องเตรียมต้นให้ทันในปีถัดไปนะครับในปีถัดไป เราก็เลย ถ้าเราจะ มาดูแลน้องๆด้วยเด็กๆด้วยก็คงจะไม่ไหวนะครับคงจะไม่ไหวนี่ ก็ พรุ่งนี้นะครับ 10 โมงนะครับ นายฮ้อยนะครับนายฮ้อยหรือพ่อค้าเขาก็จะมาเอานะครับเพราะเขาโทรมาแล้วนะครับ นี่ ก็ขอให้น้องไปเจอ เจ้าของใหม่นะครับที่ใจดีนะครับใจดีไม่ตีไม่ ทำร้ายนะครับเลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่ายๆนะครับบอกง่ายๆนะครับไม่ตีไม่ทำร้ายเด็กๆนะครับ เลี้ยงแบบ ลูกๆนะครับ เพราะว่าที่นี่ก็ไม่ตีนะครับไม่ตีนะครับไม่ตี ไม่ตี ไม่ตีแล้วก็ที่นอนก็กางมุ้งนะครับให้เรียบร้อยนะครับ น้ำท่านะครับก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเค ก็พรุ่งนี้นะครับ ก็ นี่ครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับก็กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้มาแจ้งข่าวว่าเด็กๆนะครับจะไม่ได้อยู่กับผมแล้วนะครับจะไม่ได้อยู่กับผมแล้วนะครับเขาจะไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้วนะครับ คืนนี้ก็คืนสุดท้ายนะครับคืนสุดท้าย คืนสุดท้าย ที่เด็กๆจะได้อยู่กับผมนะครับที่เด็กๆก็จะได้อยู่กับผม ไปเจอเจ้าของใหม่ใจดีนะครับนี่ อันนี้ก็จะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าโซลาร์เซลล์เขายังไม่ทำงานนะครับยังไม่ทำงาน นี่ยังต้องมืดอีกนิดนึงนะครับถึงจะโซลาร์เซลล์ถึงจะสว่างนะครับนี่ จะประมาณนี้ครับ นี่ สวยทุกตัวนะครับสวยทุกตัวไม่ดื้อครับไม่ดื้อนิสัยดีทุกตัวแม่พันธุ์ที่นี่ก็คลอดเองนะครับคลอดเองทุกตัวนะครับไม่ได้ทำคลอดนะครับขนาดเป็นแม่สาว สาวแรกลูกแรกนะครับก็ไม่ได้ทำคลอดนะครับเขาคลอดเองหมดเลยนะครับคลอดเองนะครับคลอดเอง นี่ก็จะดูประมาณนี้ครับ นี่ กางมุ้งให้นะครับ เสียดายนะครับเสียดาย แต่เจ้าของใหม่ก็คงจะใจดีนะครับเจ้าของใหม่ก็คงจะใจดีนี่ เป็นหนุ่มน้อยเป็นสาวน้อยนะครับพร้อมผสมนะครับ คงจะได้ไปผสมที่คอกใหม่นะครับนี่ คอกใหม่ นี่อันนี้ก็ เจ้าพรรษานะครับเจ้าพรรษา ยิ่งพรรษานี่ไม่ดื้อเลยนะครับไม่ดื้อเลยนี่พรรษานี่ไม่ดื้อเลย มีกระดิ่งอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ นี่เขาชอบมาชนนี่ พรรษา นะครับ นี่ ไปอยู่กับเจ้าของใหม่เด้อ อยู่กับเจ้าของใหม่ อย่าดื้ออย่าซนเนาะ ร่ำรวยร่ำรวยเนาะ คนไปก็ร่ำรวย คนอยู่ก็ร่ำรวยนะคะ สุขภาพแข็งแรงเนาะ พรุ่งนี้เขาก็จะมารับเราแล้วนะคะ ถ้ามีโอกาสเราคงได้เจอกันเนาะลูกเนาะ มีโอกาสเราคงได้เจอกันเนาะ ก็ใจหายนะครับ ใจหายมาก ไม่ใช่นิดหน่อยละ ใจหายมากมาก <laughs> 3-4 ปีครับ อยู่ด้วยกันนะครับ 3-4 ปี 3-4 ปีครับผม 3-4 ปี 3-4 ปีที่อยู่ด้วยกัน ความผูกพัน ความรักนะครับ ความผูกพัน ความรักนะครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ แล้วก็ผมมาอัปเดตนะครับ อัปเดตเด็กๆนะครับ ให้ FC นะครับ แล้วก็เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าเด็กๆเขาจะไปอยู่ที่ใหม่แล้วนะครับ เขามีเจ้าของใหม่แล้วนะครับ นี่ก็ฝากติดตามนะครับ กันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าผมจะทำอะไรต่อนะครับ ผมจะทำอะไรต่อ ผมจะเข้าสวนนะครับ ไปทำอะไรนะครับ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ นี่ ตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ถึงจะไม่ได้ถ่ายคลิปวัวให้ดูกันครับ ก็ยังมีงานอื่นนะครับ ที่ต้องทำนะครับ อีกเยอะนะครับ ต้องทำอีกเยอะนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับผม สวัสดีครับ